เออเออหนูหนูไปใส่หมวกกันน็อก ไอ้หนูไปใส่หมวกกันน็อก ไปใส่หมวกกันน็อกมาทำไมหรอกซ้อม ไปใส่หมวกกันน็อกเลยไอ้หนูเนี่ยเด็กสุดแล้ว เราเด็กสุดแล้วไปใส่หมวกกันน็อกมา ไปใส่หมวกกันน็อกมาไอ้หนูลูกเลย
พยายามเข้าไปที่เครื่องอะไรเงี้ย
ไปใส่หมวกกันน็อกมาครับถ้าจะซ้อม ไม่มีหมวกไม่ให้ซ้อม
แล้วรถมาจอดนี่
ไม่มีหมวกไม่ให้ซ้อม
ทางนี้ไหมลม
ทีนะครับ แล้วไม่มีเลื่อนคู่นะครับเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ห้าสามนะ อันนี้ไม่ใช่ห้าสาม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เลื่อนเจ็ดสิบกว่า <laughs> น่าจะเป็นหกห้านะ <laughs> มันจะได้ไม่มืดนะครับ เพราะว่าห้าสามมันแปดสิบกว่าคู่ในรอบแรก เออ จะเข้าไฟแล้วจะเข้าไฟแล้ว
ยาวยี่สิบนาที
ไอ้หนูนี่หน้าใหม่นี่หว่าไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูหน้าใหม่เลยลูกอ่ะ
เองเดินถ่ายตรงนี้ได้ไหมอยากของบนโต๊ะ
แหมยางใหม่ด้วยแหม ใส่ยางมาแล้วยางแข็งโป๊กนะ
เดินถ่ายของบนโต๊ะ
เป็นแย้งไม่ออกกันมาออกเป็นกรรมการเนี่ยฮะมันเป็นยังไงกัน ไอ้เจ๊บ เอารถเก็บเลย นี่เอารถเก็บเลย
พอเขาออกแล้วเราก็ถ่าย
เออ เหมือนตอนที่ซ้อมอยู่หว่า ไปซ้อมมาแล้วอ๋อไปทดสอบมาแล้วเนี่ยแหม
เอาเนี่ยจี้จี้กันอยู่
โอ้โห
ใครจะไปจ่ายค่าสมัครมาจ่ายด้วยครับ
มาได้มาเดี๋ยววะ สมัครนะครับเชิญจ่ายตังค่าสมัครด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่เถิง
ผู้ใหญ่เถิงครับผู้ใหญ่เถิงอย่าตายครับผู้ใหญ่เถิง ไอ้โอ้อย่าตายยัง อ่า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 เฮ้ยแม่
ช่างอ่านบางสายด้วยยังไม่จ่าย
ใครนะใครนะใครนะ ใครนะช่างหัน
ช่างแนทด้วยยี่สิบสอง
ช่างโต๊ะอะไรนะ รถอะไรนะ รถอะไรรถอะไรรถอะไร รถอะไรนะ รถเมียเลี้ยวนะ <laughs> บอกแล้วมึงอย่าไปทำนิสัยเหมือนเอ็มไอ้โน้ตไม่เชื่อกู ที่หมายหมด มึงชอบไปทำนิสัยเหมือนเอ็มอ่ะ อย่าไปเลียนแบบมาดิคนดีๆอ่ะอย่าไปเลียนแบบคนดีๆดิ มันตะกูขึ้นมาอีก เก่งมากเลยนะมันตะกูขึ้นมาอีก เอาละ
ยังเมาด้วยครับยังไม่จ่าย
โอ้ยช่างเมาบิดเปล่าวะ เดี๋ยวช่างเมาแล้วบิดด้วย อ๋อ
ช่างอ่าน
โอเคโอเค ช่างต้นก่อมันไม่พอเปล่า เดี๋ยวไม่พร้อมนะ ไง
ห้าสาม
นิ่งนิ่ง จับฉลากด้วยนะครับ ไป นิ่ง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  อ้าว วันนี้มันเป็นอะไรวะวันนี้มันไม่เอาเลยวะ เอารถมาแล้วครับนินเปสัตเจอกับ นิ่ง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 อย่าไหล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 เดี๋ยวฟาวนะ เดี๋ยวฟาวนะไอ้หนุ่ม เออเข้าไป ไอ้เองจะไปไหนล่ะ เองจะขยับทำไมนักเนี่ย ไอ้ผมเดินได้หน่อยเดินได้นิดนึงเข้าไปนิดนึงเข้าไปนิดนึง อ้าว แล้วเมื่อกี้ ไอ้ฟาว อืม เอามึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ บอกให้ดูไฟไม่ได้ให้ออก นิ่งๆดูไฟ นิ่ง เมื่อวานมาซ้อมออกทั้งคืนเลย ไปบอลร้อยโล แล้วก็คู่คู่ที่เก้าครับนินเบสัตครับ ดูดูขาวไม่ดูขาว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  เข้าไฟนิ่งๆเข้าไฟนิ่งนิ่ง ไม่ไฟแบบนี้มันดีกว่า มันดีกว่า โอ้โหพวกมึงเนี่ยมัน ช้ากันจริงๆเลย โอ้โห ไม่ทำงานทำการช่วยพ่อทำงานนี่ต้นไปเข้า แดงเข้าไปครับนินเบสัตเข้าไป ก้าวไกลมินิมาร์ทครับ อ้ามึงโดนกูแน่โดนกูแน่ กูว่าเกี่ยวเชือกล้มอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ต้นกูว่าเกี่ยวเชือกล้มอยู่ตรงเนี้ย เกี่ยวเชือกดูไป เน่งเน่ง เฮ้ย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 ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เข้าไฟแล้วนิ่งๆครับเข้าไฟนิ่งๆเข้าไฟนิ่งๆเข้าไฟนิ่งๆเข้าเส้นเข้าเส้นเข้าเส้นเข้าอีกอีกหน่อยอ่าโอเค ถอยมาหน่อยนี้ถอยมาหน่อยนี้ถอยมาหน่อย อ่าอีกหน่อยหนึ่ง ดูไฟ มับ เอาไปเลย โอเค เอาไป ผู้ช่วยพงครับคู่ต่อไปครับเอารถมารอเลยครับเจอกับเอกหยก เจอบาจังมาครับ เอาไปนิ่ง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 ปล่อยรถนิ่งนิ่ง เออวันนี้มันเป็นอะไรของมันวะ ดียกล้อ เอาไป อ๋อยัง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  เฮ้ยเดี๋ยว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 แหมมึงก็เดินจังเลยสัตว์เดินไปสวนเด็กเล่นเลยไอ้เหี้ย พอแล้ว เฮ้ย ไงยังไง แดงหรือน้ำเงิน โอ้โห ล้อมันจะเข้าไปอยู่ติดถังเลยอะ วัยรุ่นโครงไก่ อ้าว น้ำ วีเข้าน้ำเงินเลยวี แล้วก็คู่ต่อไปแล้วคู่ที่แปดครับผู้ช่วยพงครับเจอกับ วัยรุ่นนอกระบบครับ เดี๋ยวรถได้พร้อมครับ เอาไปเด้งเด้งเอาไปเด้งเด้ง